สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate คลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้มาอยู่ในเกมไหนนะครับ แต่ว่าเราจะมาถอดบทเรียนจากสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติบรรยายในงานสำหรับผู้บริหารเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองเนาะ ผมตัดมาบางส่วนจากไลฟ์ที่ 92 นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะดูคลิปต้นทางเลยเนี่ยลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ สิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงความคิดเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ
ผมว่าทุกคนเคยเขียน strategy มา แต่ถามว่าอะไรคือ strategy เวลาพูดถึง strategy องค์กรมันคืออะไรอันนี้แหละ
ถ้าเสียงเบาก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าช่วงแรกของคลิปอะเสียงมันค่อนข้างเบานะ ผมหาคลิปที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วจริง
สำคัญนะเราว่าจริงแล้วเราก็เสียเวลากับ strategy ไปเยอะแล้ว strategy มันก็มีฟุ้งมีอะไรเยอะแยะแต่ผมว่าผมชอบหนังสือเล่มนี้นะ Good Strategy กับ Bad Strategy เขาเขียนเป็นทหารนะ ผมว่าเขาเขียนได้อธิบายดีเขาบอกจริงแล้ว kernel หรือว่าไอ้แก่นของ strategy มีอยู่แค่3อย่างเอง ไม่ต้องทำอะไรมากมี3อย่าง ก็ถึง diagnosis ก่อน ก็บอกให้ถามว่า what's going on เกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นคำพูดที่ไม่ต้องมีอารมณ์มาใส่นะว่าโอ้โหกรุงเทพแม่งผมก็กรุงเทพมันเน่ามากเลย มันก็พูดอย่างนี้นะกรุงเทพมันเน่ามาก diagnosis ใช่ไหม ไม่มีความหมายหรอกคำว่าเน่า what's really going on คือจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเอาอารมณ์ออก เอา fact มาใส่ว่าเฮ้ยสรุปแล้ว what's really going on ถูกไหมโอเคฟุตบาทหน้าถนนสุขุมวิทมีปัญหาหลุมบ่อเงินสร้างแล้วพูดออกมา มันต้องเป็น diagnosis ที่เป็นเนื้อหาเอาอารมณ์ออกไปถูกป่ะและสองว่าต้องมี guiding
เราได้เรียนรู้บทเรียนนึงนะ ถ้าเราอยากรู้แก่นของปัญหา ถ้าเราอยากเข้าใจปัญหาแล้วแก้ปัญหาได้จริงๆอะเวลาเราพูดถึงปัญหานั้นอะเราต้องพูดที่ตัวสาระสำคัญของมัน โดยที่ไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้อง คือในความเป็นจริงอะมันก็ยากนะ <laughs> เพราะว่าปัญหามันทำให้เรารู้สึกแย่ไง แต่ว่าการที่เราจะแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆอะมันควรจะพูดถึงปัญหาโดยที่ไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้อง อาจจะเอามาเกี่ยวข้องได้บ้าง แต่ว่าต้องไม่มากจนเกินไปจนมันทำให้สาระสำคัญของปัญหามันหายไป
Policy ใช่ไหม guiding policy คือเฮ้ยแล้วคุณจะมี policy คร่าวๆยังไงใช่ไหมจะทำ guiding policy กี่ด้าน เพื่อ address ไอ้ diagnosis และสุดท้ายก็คือ a set of coherent action plans อันนี้แหละคือการนำไปสู่การปฏิบัติ ที่ผ่านมา strategy ไม่มี action plan เยอะแต่ทำให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ เป็น strategy ไหม
เออแต่ไม่มี strategy
ฟังแล้วก็ดูดีนะ แต่ไหนเนื้อหาอะไรคือ action plan นั้น strategy ที่ไม่มี action plan ไม่ถือเป็น
นั่นโคตร จริง
strategy นะ เพราะมันไม่สามารถทำไปสู่การปฏิบัติได้มันจริงแล้ว3
เออ
ปีที่ผ่านมาผมทำในเรื่องนี้แหละ มึงจะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยมึงจะทำอะไรอะไรคือ diagnosis ปัญหาแต่ละด้าน 18 ฟังก์ชันของกรุงเทพคืออะไร แล้วก็อะไรคือ guiding policy แล้วก็คืออะไร set of
ขอบคุณนะ
coherent action
เราต้องเรียนรู้ปัญหาด้วยการดึงอารมณ์ออกจากการพูดถึงสาระของปัญหาก่อน พอพูดถึงปัญหาพอเราเรียนรู้ปัญหามาแล้วอ่ะก็คือเรามาวาง policy ใช่ไหมเป็นผู้ว่าอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการวาง policy ถูกป่ะสิ่งที่เราต้องทำต่อคือต้องมี strategy กับ action plan ด้วย เพราะฉะนั้นมันจะได้ทำได้จริงไง ถ้าคุณมีแต่ strategy คุณมีแต่ policy แต่ว่าคุณไม่มี action plan มาด้วย สมมุติเราบอกว่าเอ้ยเราอยากทำให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ เรามีสโลแกนปั้งมาเงี้ย strategy เราคือทำให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ ปัญหาคือ action plan คืออะไร เราไม่รู้ <laughs> สมมุติไปเดินแถว MBK แถวแบบหอศิลป์อะที่ตรง BTS มันจะมีเขียนว่าอะไรนะ กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัว แล้วคุณก็กลับมามองสภาพชีวิตประจำวันของคุณเวลาแบบกลับมาจากที่ทำงานกลับมาบ้านอย่างเงี้ยแล้วน้ำท่วมรถติดวันที่ฝนตกหนักๆอ่ะเราต้องรอคิวแบบโอ้โหรถเมล์แม่งก็แบบ <laughs> คนอย่างแน่น หรือรถไฟฟ้าเองก็เหอะมันเหนื่อย
ตอนนี้ 218 action plan แล้วมั้งที่ตอบโจทย์ แล้วพอเรามี action plan เนี่ย strategy เราหมูเลย เพราะทุกคนเห็นเลยว่าเฮ้ยมึงต้องทำอะไรบ้างถูกไหมงั้นถ้า strategy ไม่มี action plan นี่ไม่มีประโยชน์นะเพราะคนไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อถูกไหม แล้วจำได้ว่าผมว่าถามว่า key อะไรที่เราถามนี่อันนี้ทีมงานผมเขาก็มาเรียบเรียงให้นะว่าเฮ้ยแล้วอะไรที่ตัว drive เราอ่ะเขาบอกว่ามีอยู่3คำถามที่ผมถามทีมตลอดเลย นี่การ drive policy
เฮ้ยนี้ดี
การทำ policy ไปถึง action plan มี3คำถามเองอะ ที่เราถามลูกน้องตลอดถามว่าเฮ้ยมึงจะเป็นผู้ว่าเนี่ย มึงเชี่ยวชาญเรื่องที่ทำอ่ะ
อืม
เฮ้ยคำถามนี้สำคัญมากนะ เพราะอะไรเพราะว่ากทมดีครับมีข้าราชการลูกจ้างกี่คน 80,000 คน ใช่ไหม เพราะพนักงานกวาดก็เป็นหมื่นกว่าคนแล้ว เอาแค่เรื่องกวาดถนนน่ะเรารู้ดีกว่าพนักงานกวาดถนนไหม
ไม่มีทาง
เรื่องระบายน้ำเนี่ยเรารู้ดีกว่าเจ้าที่ที่ทำสำนักงานระบายน้ำนะ เราจะมากำหนด strategy จะมานำเขาจะมาเขียน policy เขาอ่ะมึงรู้ดีเท่าเขายังไม่ต้องรู้ดีกว่านะเอาแค่รู้ดีเท่าก็ยากแล้วถูกไหมนั่นขั้นแรกเลยผมว่าต้องหาความรู้ก่อนเลยอ่ะ ผมจำได้เลยผม3 ปีก่อนนะผมก็จากทำเมืองนะผมซื้อหนังสือเรื่องเมืองเกือบทุกเล่มบนอเมซอนอ่ะ
คำถามแรกมันคือถามว่าเราอะเชี่ยวชาญอะไรถูกไหมคือถ้าเราจะไปกำหนด strategy ให้ใครได้หรือในเรื่องไหนได้ อย่างน้อยเราควรจะรู้เท่ากับคนที่ทำงานในด้านนั้นๆอยู่แล้ว ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องหาความรู้มาใส่หัวตัวเองเพิ่มถูกป่ะวิธีหนึ่งก็คือการหาซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องอะมาอ่านแม่งให้หมดเลยเว้ยหรือว่าอีกวิธีจริงๆที่เราเห็นบ่อยๆอะที่เราเห็นแกไลฟ์ไปทั่วแล้วไปเยี่ยมคนนู้นคนนี้ถามปัญหาไปเรื่อยมันคือการที่ตอบคำถามนี้เหมือนกันนะว่า ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญเราต้องทำไงเราอยากรู้มากขึ้นเราต้องทำไงเราก็ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญถูกไหมล่ะแล้วเราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญได้ไงเราก็ไปหาเขาเลย
เพราะว่าผมว่านี่คือหัวใจนะเพราะว่าคุณจะเป็นผู้นำเนี่ยคุณ delegate ความรับผิดชอบไม่ได้ ถึงเวลาต้องเคาะเนี่ยคุณต้องมีกลืนน่ะ นั้นไม่มีทางเลยว่าคุณจะมีโอ้ที่ปรึกษาไม่อะไรเดี๋ยวคุณจ้างที่ปรึกษา สุดท้ายที่ปรึกษาก็ไม่มารับผิดชอบกับเรานะ พอเราเคาะเนี่ยสุดท้ายก็ไปมันว่าขั้นแรกหาความรู้ก่อนมันเหมือนขั้นแรกเฮ้ยมึงรู้เรื่องที่จะทำดีอย่าง ถ้าได้เป็นเรื่องสำคัญผมเชื่อว่าเราต้องรู้เองว่าเป็นผู้บริหารนะก็อ่านนะ เราจำได้เลยผมทีมถามทีมงานตอนนั้นเราเดินเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คน 5-6 คนไปทำผู้ว่ากทมบอกว่าเฮ้ยมึงรู้ดียังไอ้ทีมงานบอกไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์ ไม่รู้หรอกเราไม่รู้เราไม่มีทางรู้ดีเท่าเจ้าที่กทมเลย
ไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ
ถามว่าถ้าเรารู้ไม่เท่าเขาน่ะสุดท้ายเขาก็เป็นคนนำเรา
อย่างปั่น
และข้าราชการเป็นอย่างนี้หรือว่า บางทีรัฐมนตรีรู้ไม่รู้เรื่องหรอกปลัดเป็นคนนำ
อืม
เพราะปลัดเขารู้ดีกว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นรัฐที่ราชการเป็นคนนำนะปลัดทำไปรู้ดีกว่าเพราะเขาอยู่ใน field มานานแต่ถ้าเราจะ lead ถ้าเราจะมี strategy เราต้องรู้ดีกว่าเขาเราต้องรู้ละเอียดอย่างน้อยถ้าเขาบอกว่าต้องย้อนกลับไปนะผมว่าอันนี้สำคัญนะ ต้อง standing on the shoulders of the giants เขามีความรู้เยอะแยะอยู่แล้วนะถูกไหม แต่อย่างน้อยคุณต้องอยู่บนบ่าเขาแล้วก็มองไปไกลกว่าเขาไง
อืม
ถ้าไม่งั้นคุณก็คือ strategy เดิมอ่ะคุณก็เอายุทธศาสตร์เดิมเข้ามาทำถูกไหมฮะตั้งแต่ได้เลยพอปี19เราก็เลยชวนจำได้เลยว่าเราต้องมี define เลย18 ฟังก์ชันนะเราก็เริ่มหาแนวร่วมละแต่ก็โชคดีอย่างที่พอเราประกาศตัวเป็นอิสระถูกป่ะ
คือเหมือนว่าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆนะเปรียบเทียบเป็นยักษ์ทีนี้ถ้าเราจะเป็นคนที่กำหนด strategy ในเรื่องนั้นๆได้อย่างน้อยคือเราก็ต้องรู้เท่าๆเขาให้ได้เพราะฉะนั้นการไปยืนบนบ่าเนี่ยมันก็เหมือนการไปคลุกคลีกับเขาอ่ะการไปอยู่กับเขาแล้วก็ดึงความเชี่ยวชาญของเขามาใช้ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าคุณยืนบนบ่าเขาอะอย่างน้อยสายตาของคุณอะในขณะที่ยักษ์เนี่ยต้องทำงานตรงหน้าไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาทำงานด้านนั้นหน้าที่ของเขาคือทำงานตรงนั้นแต่ของคุณน่ะหน้าที่ของอาจารย์ชัชชาติคือไม่ได้ต้องลงไปทำด้วยตัวเองแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าเขาทำอะไรต้องเข้าใจว่าเขาทำอะไรแล้วก็กำหนด strategy ในภาพระยะยาวให้เขาอะไม่ใช่แบบพอเราเห็นว่าคนนี้เชี่ยวชาญแล้วในหน้าที่ของตัวเองก็ปล่อยเขาทำไปเลยโดยที่เราไม่ไปกำหนดอะไรให้เขาเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอะมันก็เหมือนเขาทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีเป้าหมาย <laughs> มันไม่มีภาพยาวๆที่กำหนดมา
คนก็มาร่วมเราเยอะเลยอ่ะแนวร่วมคือผมคิดว่าคนกลัวการเมืองเนาะ นะแล้วผมว่าพอบอกเป็นพรรคการเมืองเนี่ยหาแนวร่วมยากเราบอกเป็นอิสระปุ๊บโอ้คนมาร่วมเยอะอ่ะต่อครับแล้วก็เนี่ยแล้วจะเห็นว่าโอ้โหพอลงไปลึกนะกรุงเทพมี expert มากมายแต่ละด้านนะเรื่องคลองเรื่องฝั่งธนเรื่องหมาแมวทุกเรื่องมี expert หมดเลย แล้วทุกคนก็อยากจะมาร่วมกับเราถูกไหมเพราะนี่คือผมว่าลักษณะของผู้นำก็ต้องพยายามหาความรู้หาแนวร่วมให้เยอะ สุดท้ายนะพอเราไม่เชี่ยวชาญปุ๊บเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มเพื่อนชัชชาตินะ เราก็มีสุดท้ายก่อนเลือกตั้งเนี่ยเรามีคนเพื่อชาติ13,000 คนนะที่มาร่วมกับทีมเรา ที่มาแบบมาช่วยเรามี expert เนี่ย พันเป็นร้อยคนเลย Community Network เรามี 1,800 เรามี Urban Volunteer 3,500
อันนี้คือส่วนหนึ่งของคำตอบของคำถามแรกเนาะความรู้จากหนังสือมันยังไม่พอก็คือเราลงไปคลุกคลีกับคนที่ทำงานที่เชี่ยวชาญด้านนั้นๆในแต่ละด้านเลย
นี่ก็สำคัญนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันยัง relevant กับโลกไหม เพราะหลายครั้งเลยเนี่ยเราชอบก่นด่า external factor จำได้เลยผมไป ตลาดเนี่ยตลาด ตรงไอ้เทเวศ แม่ค้าบอกอาจารย์แบบแม่งบริหารจัดการตลาดแย่มากเลยตอนนี้หนูขายของไม่ได้เลยตลาดขายไม่ได้เลยเศรษฐกิจไม่ดีหนูขายของไม่ได้เลยช่วยหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม ถามว่าจริงแล้วตลาดยัง relevant กับโลกไหม บางทีคนก็อาจจะไปซื้อเทสโก้โลตัสหมดแล้ว คนก็อาจจะซื้อออนไลน์หมดแล้วไงแต่บางครั้งเนี่ยเราชอบ blame external factor ว่าเฮ้ยเป็นเพราะคนอื่นอ่ะแต่แล้วผมว่าต้องมาดูเฮ้ยมึงยัง relevant กับโลกเปล่าวะแล้วว่าคำถามนี้ต้องถามตัวเองทุกเช้าเลยนะเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วนะ ทั้งสิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะไม่ relevant กับโลกแล้วก็ได้ แต่เราก็ไปโทษคนอื่นอย่างผมไปงานสตาร์ทอัพวันหนึ่งอ่ะสตาร์ทอัพพวกเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพนะซึ่งเขาต้องอัปเดตไอเดียเหมือนกันนะ เขาก็ถามผมในที่ประชุมว่าอาจารย์ การที่ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตย เต็มใบเนี่ย มันทำให้ธุรกิจสตาร์ทอัพของหนูไปไม่ดีใช่ไหม แต่ว่าการที่ประเทศไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเหมือนกับทุกคนไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเนี่ยมันทำให้สตาร์ทอัพของหนูเดินไม่ได้ฟังแล้วมึงมี logic หรือเปล่า ฟังแล้วเฮ้ยโอ้มึงเป็นไม่ได้เพราะแต่แล้วผมว่าไม่ใช่เลย ดูอย่างประเทศจีนนี่ สตาร์ทอัพมันเต็มเมืองใช่ไหม นี่แล้วดูภายในอ่ะ คือต่อให้ข้างนอกมันเป็นเผด็จการแต่ถ้าข้างในบริษัทคุณเป็นประชาธิปไตยคุณฟังเสียงลูกน้องคุณอินโนเวชันภายใน factor ข้างนอกไม่มีผลอะไรอ่ะถูกไหมแล้วบางทีหลายครั้งที่เราไป blame สิ่งรอบตัวถูกไหมมันอยู่แล้วตอนนั้นเราก็คิดเฮ้ยเราอยากจะลงพรรคการเมืองลง
มันคือคำถามที่สองแหละสิ่งที่เราทำอะยัง relevant กับโลกอยู่หรือเปล่า คือโลกมันเปลี่ยนเร็วอ่ะ มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา disrupt สิ่งต่างๆที่เราทำคือวิธีการเดิมๆที่เราเคยทำมา มันอาจจะไม่ work แล้วในอนาคตก็ได้ มันอาจจะมีเทคโนโลยีบางอย่างที่มาแทนสิ่งที่เราทำก็ได้ อย่างตัวอย่างแรกแม่ค้าก็คือมันสู้ modern trade ยากแล้วหรือเปล่า ในสมัยนี้ถูกไหม ทีนี้เรื่องสตาร์ทอัพอ่ะมันก็คล้ายกันก็คือว่ามันไม่มีประชาธิปไตยแล้วสตาร์ทอัพก็เลยไม่โตหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์ชัชชาติบอกว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายถ้าคุณทำข้างในให้มันดีพอ มันก็จะโตได้ ยกตัวอย่างคือประเทศจีน แต่เนี้ยผมว่าถ้าเราลองมองอีกนิดนึงอะลองมองอย่างอาลีบาบาก็ได้ที่มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งคุณจำได้ไหมด้วยความที่เหมือนเขาก็ต้องการจะควบคุมบริษัทต่างๆ ไม่ให้ใหญ่จนเกินไปจนเขาควบคุมไม่ได้ ด้วยความที่อาลีบาบามันใหญ่มากมันเป็นสตาร์ทอัพแรกๆในจีนที่แบบประสบความสำเร็จมากถูกไหมแล้วมันก็ขนาดใหญ่มากๆ ถึงจุดหนึ่งอะที่แจ็คหม่าไปพูดอะไรสักอย่าง แล้วก็โดน โดนรัฐแบบเหมือนจะคว่ำบาตรหรือไม่สนับสนุนผลปรากฏก็คือเหมือนแจ็คหม่าหายไปเลยประมาณ 2-3 เดือนช่วงนั้นก็คือหุ้นอาลีบาบาตกฮวบเลยคือในจีนเนี่ยมันก็โตได้ประมาณนึงอ่ะมันก็ใช่แหละเราจะไปโทษ external factor อย่างเดียวไม่ได้อันนี้ถูกต้องแต่ว่าในแง่ของธุรกิจอ่ะคือถ้าจะบอกว่า external factor มันไม่เกี่ยวเลยอ่ะก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันหมดเมื่อมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันถูกไหมคืออย่างของจีนก็คือยิ่งคุณโตขึ้นไปเรื่อยๆมันมีโอกาสที่รัฐจะต้องการควบคุมคุณมากขึ้นเช่นกันตรงนี้ที่เป็นคอสำคัญเลยก็คือ blame external factor ไปอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองไม่ได้สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้แค่พยายามในส่วนที่เราเปลี่ยนแปลงได้ให้มากที่สุดทำให้มันดีที่สุดในส่วนของเราอ่ะ
อิสระสุดท้ายแล้วก็ลงอิสระนะเราคิดว่าพรรคการเมืองผมว่าไม่ relevant กับโลกเท่าไหร่นะคือว่าปัจจุบันคนไม่ได้แบบต้องการพรรคการเมืองเท่าไหร่ยิ่งในท้องถิ่นนะแล้วผมคิดว่าเราพยายามไม่จะเป็นคือผมว่าสังคมไทยเราพยายามแบ่งคนเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เนาะคืออะไรคอมพิวเตอร์มันคือ binary 0กับ1ถูกป่ะงั้นคนไทยจะเหมือนกันหลายๆครั้งเลยนักการเมืองนั่นแหละพยายามแบ่งค่ายคน0กับ1แต่ละคนมีสเปกตรัมอ่ะมันมีเฉดสีเราจะเป็น 0.1 0.15 0.3 แม้การเป็นอิสระเนี่ยทำให้เราเป็นสเปกตรัมได้ทำให้เรากวาดคนที่เป็นสเปกตรัมได้ไม่ใช่ว่ามีแต่0กับ1แต่ต้องบอกนะครับว่าการเมืองเนี่ยชอบแบ่งคนเพราะอะไร
สเปกตรัม
ไม่รู้ใครอ่านบ้าง Thinking Fast and Slow Daniel Kahneman หนังสือนะเขามีหนังสือของไอ้
สนุกมาก ใครไม่เคยอ่านผมแนะนำเลยนะ
ที่
Thinking Fast and Slow อ่านสนุก
ได้ Nobel Prize เศรษฐศาสตร์เขาบอกว่ามันมีคิดเร็วกับคิดช้า การเมืองเนี่ยชอบให้คนคิดเร็ว
อืม
ชอบปลุกให้คนใช้ความรู้สึกเพราะการใช้ความรู้สึกมันราคาถูกอ่ะ
ตัดสินตามอารมณ์อะ เออ emotional
ถ้าครับคุณเกลียดใครคุณเกลียดนานถูกป่ะถ้าคุณสามารถให้คุณเกลียดใครได้สักคนนี่นะคุณจะเป็นสาวกของเราเนี่ยอยู่นานเลยติดนานการ investment จะไม่ได้เยอะมากแต่การใช้เหตุผลเหนื่อยเพราะทุกเรื่องต้องมาชี้แจงแต่แล้วมันดีกว่านะมันต้องระวังอย่าไปตกเป็นหลุมการเมืองนะบางทีการเมืองเขาพยายามแบ่งคนเป็นสองขั้วเพราะว่ามันง่ายต่อการ
อืม
หาเสียงหรือว่าต่อการอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราคิดว่าเราเปลี่ยน extreme เป็น passion เราชวนคนมาทำงานเมืองเราเปลี่ยน message ให้มาทำการเมืองใช่ไหมรู้สึกว่าทำงานทำงานทำงานไม่ใช่ง่วงง่วงนะ ทำงานทำงานทำงาน แต่ว่าคำนี้น่าสนใจนะอันนี้มันก็ลึกซึ้งนะ เขาไม่ได้บอกว่า ชัชชาติคนทำงาน สังเกตป่ะเขาไม่ได้พูดว่าชัชชาติคนทำงานเขาบอกทำงานทำงานทำงาน ซึ่งมันแตกต่างกันมากนะ ถ้าบอกว่าเขียนว่าชัชชาติคนทำงานนี่รับรองคนโห่เลยคนไล่ไกลกลับบ้านเลย ผมว่าทำงานทำงานมันเหมือนกับเป็น core value อ่ะ ซึ่งบอกไปทุกคนทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตกูก็ต้องทำงานเหมือนกันถูกป่ะแล้วสวนลุมเนี่ยผมใส่เสื้อที่ไปแล้วมีคนที่สวนลุมเอาไปทำเสื้อเชิ้ตแจกกันเอง2,000 ตัวเลย เพราะแต่ว่าทุกคนมันต้องทำงานไม่ใช่ตัวเราทำงานนะแต่ทุกคนชีวิตมันต้องทำงานเหมือนกันมันรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน นั่นสโลแกนที่มันลึกนะมันไม่ใช่ว่าชูว่าเราทำงานแต่มันคือว่าเฮ้ยทุกคนในกรุงเทพมันก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันแหละมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็น
อืม
core value ที่แชร์ด้วยกันนะครับเป็นการแชร์เป็น core value อ่ะต่อเลยครับ นั้นแล้วก็จะมี multi generation team สำคัญนะ ผมว่าที่ผมชนะเลือกตั้งได้ก็เพราะทีมที่มีความหลากหลาย อันนี้สำคัญมากๆเลยมันทีมถ้าเรามีแต่คนที่แบบ echo chamber คิดเหมือนกัน โอ้ทุกอย่างดีครับท่าน ทุกอย่างดีหมดเลยพี่
มันเหมือนมองเห็นมุมเดียวอะ
อย่างเงี้ยระวังเจ๊งได้
ถ้าแบบนั้น
ต้องมีคนที่กล้าด่าเราที่กล้าเถียงที่มีการคิดนอกกรอบแล้วมันต้องมี
อืม
multi generation team นะครับเนี่ยอย่างที่บอกทำงานทำงานทำงานนะ มันต้องทำสิ่งที่มัน relevant กับชีวิตคน มันต้องอย่าเอาตัวเราเองที่ตั้งต้องรู้ว่า อาสาสมัครเขาคิดยังไงเขาต้องการอะไรนะครับ ต่อเลยครับ แล้วก็เป็น think out of the box
ความเก่งอันเนี้ยคือแบบผมว่าแม่งเป็นอะไรที่ทำยากเหมือนกันนะการจะทำงานได้ดีอ่ะมันต้องแบบมีคนที่มาช่วยเราซึ่งคนที่มาช่วยเรามันต้องมีทั้งคนที่คิดคล้ายกับเราแล้วก็มีทั้งคนที่คิดไม่เหมือนเราด้วยคือมันต้องมีความแตกต่างมันต้องมีความ diverse อ่ะ มันเป็นอะไรที่ยากที่จะแบบหาคนเหล่านี้มารวมกลุ่มกันได้แล้วมาช่วยเรา
เออมีอันหนึ่งที่ผมทำไม่เหมือนคนอื่นนะคือแบบผมนี่แบบ ว่าผมว่าเออหน้าไม่หล่อโหงวเฮ้งไม่ดีหน้าดูแบบเบี้ยวๆอะไรอย่างงี้นะเขาก็บอกกันนะแบบแก่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบางทีการเลือกตั้งมันขึ้นกับหน้าตากันนะบางทีคนแบบหน้าหล่ออะไรเงี้ย
อืม
แล้วถามว่าจะแก้ไง ทำโบท็อกก็ไม่ทันแล้วถูกไหมมันตัดไม่ สุดท้ายก็ทำการ์ตูนเพราะการ์ตูนไม่มีนะการ์ตูนจะสามารถปั้น character เลยจะอ้วนจะผอมจะล่ำไงแล้วจำได้เลยผมว่าผมทำการ์ตูนหนแรกเป็นการ์ตูน
อันนี้คือไลฟ์แม่งหลุดไปละ
มันต้องเข้าใจดีเลยแล้วต้องสื่อสารจุดสำคัญให้ได้ เรามีการ์ตูนเนี่ยเยอะแยะเลยนะแล้วก็ปอกรวมเป็นเล่มได้นะมีเป็นออกเป็นมีช่องการ์ตูนโดยเฉพาะเลยเกี่ยวกับนโยบายอะไรนั้นเลยซึ่งมันทำได้ capture คนรุ่นใหม่คนที่แบบสนใจการ์ตูนนะครับต่อเลยครับ แต่ว่าเรามีการ์ตูน
เรื่องภาพของคนน่ะเวลาเลือกตั้งอะจริงๆมันก็มีผลอย่างที่ว่าแหละคือมันเป็นจิตวิทยานะบางทีอ่ะคือเราอาจจะบอกว่า conscious ของเราอาจจะบอกว่าเราไม่ได้เลือกคนที่หน้าตาหรอกแต่ว่า subconscious มันคือแบบเหมือนเราเห็นหน้าตาคนปุ๊บอ่ะเราก็จะมีการ judge อยู่ในใจแล้วอ่ะว่าคนเนี้ยดูเป็นคนลักษณะแบบไหนมี personality แบบไหนเขาน่าจะ represent เราได้ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องการทำการ์ตูนเพื่อลดความสำคัญตรงนั้นลงมันก็ดีนะแล้วก็เราสามารถ present personality ใหม่ๆได้ไง
โอ้โหมีแล้วเรามีนโยบายที่เขียนง่ายๆอย่างที่บอกไงพอทำการ์ตูนปุ๊บเนี่ยมันต้องเขียนให้ง่ายให้เข้าใจนโยบายต้องชัดเจนพอเนี่ยมันก็เป็น ไอ้นี่ก็เป็นการ์ตูนเป็นอะไรเยอะแยะเลยผู้ว่าเขียนคืออะไรเงี้ยนะแล้วก็มีนักวาดการ์ตูนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับชอบเราอ่ะเขาก็พัฒนา character แล้วล่าสุดเมื่อวานก็ออกมาตัวนี้นะ ใครไปดูว่าหนังกลางแปลงเมื่อวานฝนตกนิดหน่อยนะแต่วันแรกก็สนุกแล้วก็
หนังกลางแปลงไม่ได้ไปดูเลยครับ
แค่เปลี่ยนไอ้ ใน Facebook ก็เปลี่ยนนะโปรไฟล์ป่ะ แค่เปลี่ยนคนไลค์70,000เนี่ยคนเขาก็ตามเราอ่ะถูกไหมแล้วก็แบบฝีมือก็สวยนะ คนนี้ใครรู้จักไหมคนนี้ใคร
แต่ผมไปฟังดนตรีในสวนมานะ
แต่ก็ไม่ได้ดูไลฟ์ผมนะพวกเรา
สัปดาห์หนึ่ง เฮ้ยแอดหมูนี่ว่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นแอดมินที่คอยถ่ายไลฟ์ผมอะ
<laughs> แอดหมูนี่ว่ะ
ชื่อแอดมินหมูก็ดังเลยตอนนี้ดังอยู่ในโซเชียลเลยคนรู้จัก
<laughs>
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์เมื่อวานของ
เสื้ออย่างเปรี้ยว
กรุงเทพกลางแปลงนะครับถ้าว่างไปดูแล้วหนังกลางแปลงนะถ้ากลัวฝนตกวันที่17ไปที่หัวลำโพงก็มีเรื่องคู่กรรมนะ
โดนยกเลิกแล้วอ่ะหัวลำโพงอ่ะ
แล้วก็ทำเนี่ยทำ TikTok เนี่ยก็TikTok ก็โคตรพลังเยอะเลยคือผมเองก็ไม่รู้จัก
เป็นเศร้า
TikTok หรอกจนกระทั่ง1 เดือนก่อนเลือกตั้งอ่ะก็มีเด็กในทีมบอกอาจารย์ทำ TikTok แล้วกัน โอเคเอาลองทำก็ได้แล้วผมไม่ทำอะไรก็ทำ action อะไรบ้างนิดหน่อยนะแล้วปรากฏว่าหลังจาก TikTok ออกไปนะปรากฏว่าเด็กทั้งตลาดรู้จักผมอ่ะ เด็ก8 ขวบเนี่ยชัชชาติชัชชาติชัชชาติเรียกแล้วก็ไปบอกแม่ต้องเลือกชัชชาติไปบอกพ่อแม่อีกนะพ่อแม่ไม่เคยรู้จักเราก็ไปดูนโยบายเรามันมีพลังในทุก
<laughs> เรียกตาม TikTok
segment อ่ะแต่ว่าผมว่าผู้นำต้องเข้าใจในการใช้สื่อให้หลากหลายรูปแบบเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีหลาย
อืม
segment เลยแต่ segment ที่สื่อ เอ้ยอะไรนะ
ถ้าอย่างเทรนอะตอนนี้ TikTok สุดๆแล้วเนาะมาแรงมากถ้าที่ผมเห็นแบบพวกบทความในเฟซอะไรทั้งหลายอะมันก็จะพูดกันว่าเออ TikTok ตอนเนี้ยเด็กช่วงอายุสักแบบ8ขวบจนถึงวัยรุ่นจนถึงแบบอาจจะ Early Adult อะแบบ20กว่าใช้ TikTok กันเยอะมากผมก็เลยนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราจะลองตัดคลิปสั้นๆเราไปลง TikTok บ้างดีวะแบบว่าเราค่อยโยงมา YouTube นึกออกไหม โอ้ยนี่ทำแรป
เคยฟังไหมเพลงนี้
เอานโยบายมาแรปยอดวิวโคตรเยอะอะคลิปเนี่ย
แต่ก็เก่งอยู่นะแล้วก็ทำให้เราได้ segment อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปดูมาแล้วก็มันก็มีอย่างเงี้ยเยอะไหมผมว่าผู้บริหารต้องหานะผมว่ามีพลังเยอะแยะเลยที่เราอาจจะไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักแล้วมันก็มีเยอะแยะให้ทำนะ เนี่ยแล้วก็มีไอ
พลังแห่งโซเชียลมีเดีย แล้วด้วยความที่เป็นผู้บริหารอ่ะคือหมายถึงว่าสิ่งสำคัญของโซเชียลมีเดียคืออะไรมันคือเป็นเหมือนช่องทางในการสื่อสารเนาะเพราะฉะนั้นถ้าผู้บริหารที่ฉลาดอะแล้วใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์อ่ะมันจะสื่อสารถึงคนกลุ่มต่างๆได้จริงๆคือสมมุติว่าเรารู้จักโซเชียลมีเดียแค่อันเดียวคือ Facebook เนี่ยเราใช้ TikTok ใช้ IG ใช้ YouTube หรือว่าทำสื่อแบบอื่นไม่เป็นเลยอ่ะมันก็จะสื่อสารถึงคนได้แค่กลุ่มเดียวนึกออกปะมันก็จะเป็นกลุ่มแคบๆเราก็จะไปสารของเราที่เราพยายามพูดออกไปมันก็จะไปไม่ถึงกลุ่มอื่น
ช่วงนั้น I.O. หนักนะก่อนเลือกตั้งนะโอ้ I.O. แม่งลงทีแบบผมจำได้ผมไปไลฟ์หนหนึ่ง
I.O.
โอ้โหแล้วไอ้แอดมินบอกว่า
พูดถึง I.O. ด้วยโอเนี่ย
อาจารย์ I.O. กำลังลงเลย I.O. ด่าแบบลงมาด่าในไลฟ์แบบผมก็ยกมือไหว้ขอบคุณครับ I.O. ทุกคนขอบคุณที่ทำงานขอให้ทำงานให้เต็มที่นะอะไรเงี้ยปรากฏหายหมดเลยเพราะเราแซวทีเดียวนะ
เชียปันชิบหายเลย ขอบคุณ I.O.
ครับต่อเลยครับแล้วก็เนี่ยนโยบายแล้วก็มีการ์ตูนมีอะไรบอกหมดนะก็พยายามทำทุกอย่างนะต่อเลยครับ
กูยังชอบ
ความสำเร็จของยอดคนน่ะ ท่านมีอะไรเป็นหลักบ้าง
อืม
เราถือว่าท่านเป็นผู้นำขนาดนี้เราจะถือเป็นต้นแบบนะคะ
โอ้พี่ผมเขินเลยเนี่ย ไม่ใช่ยอดคนแล้วผมก็คนธรรมดาแหละจริงๆผมบริหารด้วย common sense นะ คือผมก็พูดแบบเฮ้ยที่เราบริหารเราก็ไม่ทำอะไรที่มันแตกต่างนะ ถ้าน้ำท่วมเราไม่ลงไปดูก็แปลกถูกไหม
ถ้าน้ำท่วม เราไม่ลงไปดูก็แปลกถูกไหม <laughs> คุณฟังประโยคนี้แล้วควรนึกย้อนไปในอดีตดู
เราไม่อ่านหนังสือไม่มีความรู้มันก็ยากที่เราจะไปบริหารคนผมว่าจริงแล้วหลายๆเรื่อง common sense น่ะแต่ว่าถ้าจะสรุปเอาสามอันแล้วกันนะ ถ้าสรุปเป็น key ที่ผมมาอยู่วันนี้ได้ผมว่าอันแรกคือความอยากรู้อยากเห็น หรือว่า curiosity นะผมว่าหลายๆเรื่องที่เราได้ฟังปุ๊บเราก็ต้องอยากรู้อยากเห็นนะ
อืม
ผมจำได้ไปพูดให้น้องเด็กที่คลองเตยฟังคำนี้ curiosity ถามว่ารู้ว่าแปลว่าอะไร เด็กก็บอกแปลว่าเสือก
อืม
ก็จริงนะคือต้องขอโทษนะต้องเสือกอ่ะคุณเห็นอะไรปุ๊บคุณอยากรู้คุณเห็นบิตคอยน์คุณเห็นเงินเฟ้อ
อย่างไป
demand push อะไร demand pull cost push คืออะไรต้องไปอ่านต่อผมว่าหัวใจของผู้บริหารคือต้องรู้เป็นรูปตัว T คือรู้ลึกแล้วก็รู้กว้างเพราะว่าอยากรู้อยากเห็นนะอ่านหนังสือเหมือนที่น้องวิกกี้พูดอ่ะไอพี่วิกกี้พูดก็ต้องอยากรู้อยากเห็นอันที่สองผมว่าต้องมีความ empathy อ่ะ
อยากรู้อยากเห็นอะมันสำคัญเออมันสำคัญมากสมมุติว่าเราไม่อยากรู้อะไรเลยอะเราก็จะเหมือนรู้แต่สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วอะโดยที่เราไม่ได้ explore สิ่งใหม่ๆเลยแต่เมื่อไหร่ที่เราอยากรู้อยากเห็นปุ๊บมันจะแบบ เฮ้ยเห็นข่าวมีการใช้ศัพท์คำนี้คำนู้นอย่างที่อาจารย์ชัชชาติยกคือ cost push demand pull inflation ถูกป่ะก็คือ inflation สองแบบอย่างผมที่สนใจเรื่องการเงินเรื่อง finance เรื่อง economic ก็คือแบบเฮ้ยเออว่ะกูไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเพราะว่าเหมือนก็เพิ่งมาสนใจช่วงแบบโตขึ้นมาแล้วเรียนมหาลัยแล้วถึงเพิ่งเริ่มสนใจก็เลยแบบเออว่ะลองมาหาอ่านดูซึ่งมันก็แบบเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะแล้วถ้าเราไม่มีความอยากรู้อยากเห็นอะผมก็จะเห็นแล้วแบบเฮ้ย cost push demand pull inflation อะไรไม่สนใจ กูไม่รู้กูไม่อยากรู้ด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนเราปัดทิ้งไปหมดอะพอเราเห็นอะไรที่เราไม่อยากรู้เราไม่รู้สึกอยากรู้อยากเห็นมันก็ปัดทิ้งแหละพอปัดทิ้งก็คือเราไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อันนี้มันก็อยู่ที่คนด้วยว่าเราสนใจในสิ่งไหนเนาะพอเราสนใจในสิ่งไหนปุ๊บเราก็จะอยากรู้ในเรื่องนั้นๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พอเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องเราก็อยากรู้ไปหมดอะไรแบบเนี้ย
Empathy คือความเข้าใจจิตใจคนอื่นผมว่านี่ก็เป็น key นะที่เราเอาชนะใจคนได้
นี่ empathy empathy
เมื่อเวลาเราคุยกับใครฟังเยอะๆฟังว่าเขาพูดยังไงเขารู้สึกยังไงเขาอยากฟังเรื่องอะไรผมคิดว่าปัญหาของสังคมไทยคือบางทีเราพูดเยอะ เราไม่เข้าใจว่าอีกฝั่งต้องการอะไรมีแล้วมีหลายส่วนที่เรามีความร่วมกันเยอะนะแต่บางทีเราไปเน้นจุดต่างเยอะ แล้วอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าอันนี้ก็สำคัญคือว่ามี humility อ่ะคือหมายว่ามีความ
เอา empathy ก่อน คือ empathy อ่ะจริงๆมันจะมีคำศัพท์ที่ใกล้เคียงกันอยู่เว้ยอีกสองคำที่คนน่าจะเคยได้ยินกัน อีกคำหนึ่งก็คือ sympathy หรือว่าอีกคำหนึ่งก็คือ pity เออทีเนี้ยสามคำนี้มันมีความต่างกันที่ค่อนข้างชัดเจนนะคือ sympathy กับ empathy อาจจะกึ่งๆคือบางคนอาจจะเข้าใจยากแต่ว่าอย่าง pity เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าต่างยังไงอย่างคำว่า pity อ่ะมันคือการที่เราสงสารถ้าแปลเป็นไทยมันคือสงสาร คือคำว่าสงสารมันก็เหมือนเราจะเห็นใจเขาเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่าสงสารอ่ะมันจะเหมือนเรามองว่าเราอยู่สูงกว่าแล้วมองว่าคนที่เราสงสารอ่ะอยู่ต่ำกว่าเรา คือมันคือบริบทของคำเลยเว้ยทีนี้ sympathy อ่ะคือ sympathy เหมือนเราพยายามเข้าใจความรู้สึกของคนคนนั้น แต่ว่าเราจะไม่เอาตัวเองไปรู้สึกด้วยคือเราอะรู้นะว่าเขารู้สึกยังไงแต่เราจะไม่รู้สึกแบบเดียวกับเขาเราจะเห็นใจเขาแต่เราจะไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราอันนั้นคือ sympathy แต่เมื่อไหร่ที่เป็น empathy อ่ะ empathy มันคือการที่เราต้องมี sympathy ก่อนถูกไหมคือเราต้องเห็นเราต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขารู้สึกยังไงและ empathy ก็คือเอาความรู้สึกของเขามาใส่ใจเราเว้ยเหมือนเรารู้สึกไปกับเขาด้วยว่าเขาอ๋อเขารู้สึกอย่างนี้เออว่ะแล้วถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นบ้างมันจะเป็นยังไงวะอันนี้คือ empathy แหละเพราะฉะนั้น empathy อ่ะมันก็เป็นส่วนสำคัญนะในการเข้าใจปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหา การออกแบบ product การแก้ pain point อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ empathy เหมือนถ้าเราไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะเวลาเราพยายามแก้ปัญหาให้คนอื่นที่ไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะ เราก็จะไม่เข้าใจไงว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหายังไงอ่ะหรือว่าเขาต้องการอะไรจริงๆนึกออกปะเราก็จะแก้ปัญหาไม่ถูกจุดแก้ปัญหาแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆอะไรแบบเนี้ย empathy ก็เป็นอะไรที่สำคัญ แต่ถามว่าทำยากไหมยากนะ
อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ เรื่องเรารู้น้อย ผมเองก็มีเรื่องที่เราไม่รู้อีกเยอะงั้นผมว่าอ่อนน้อมถ่อมตน หาความรู้เพิ่ม แล้วเราก็ไม่เคยก็สังเกต ผมหาเสียงผมไม่เคยทะเลาะใครนะ ผมไม่เคยด่าใครเลยอ่ะ ผมก็พยายามไม่ไปจัดใคร หรือว่าเพราะว่าผมว่าทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละว่าทุกคนมีเหตุผล สิ่งที่คนทุกคนทำมาเขามีเรื่องที่เราไม่รู้เยอะแยะเลย
อืม
ว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้าง งั้นพอเราไปจัดคนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปตัดสินว่าดีชั่วเลวถูกไหมผมว่า delay judgment เยอะๆอ่อนน้อมถ่อมตนคุยกับเขาแล้วก็อยากอ่านผมว่า
อันนี้ก็สำคัญ คือเหมือนเราถ้าเวลาเรา judge เขาจากสิ่งที่เขาทำเพียง moment เดียวอะเหมือนเราบอกว่ามึงทำอย่างเงี้ยที่ผ่านมามึงก็น่าจะเป็นคนแบบนี้สิแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ <laughs> นึกออกปะคือเราไม่รู้ว่าเขาเจอสถานการณ์อะไรมาบ้างเราไม่รู้ว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบไหนมาบ้างในชีวิตบริบทชีวิตเขาเป็นยังไงการที่เราไป judge คนอื่นโดยที่เราเห็นแค่มุมมองเดียวของเขาอะหรือว่าการกระทำเดียวของเขาอะมันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่นะ
ว่าก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็อย่าไปตัดสินคนอื่น
อืม
ทุกคนมี Story ของตัวเองที่เราไม่รู้ เพื่อนเรามีประสบการณ์ที่เราไม่รู้ มันสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแค่เปลือกน้อยๆเลยอ่ะ
คือมันจะชอบมีพวกนิทานหรือว่าเรื่องเล่าที่แบบพยายามเป็นเรื่องเล่าสอนให้คนว่าอย่าไปตัดสินคนอื่นก่อนทั้งที่เรายังไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง
งั้นเราไปจัดเขาไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับผมว่าก็คือความอยากรู้อยากเห็นความเอา
Empathy
empathy แล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ
Empathy แล้วก็ humility ก็ตรงไปตรงมา
ขอบคุณครับ
คือบางทีแบบพอเราตำแหน่งสูงๆขึ้นเรามีอีโก้เราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วคือหนึ่งคนมันจะรู้ทุกอย่างได้ไงถูกไหม <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะยังไงมันก็ต้องมีเรื่องที่เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราอ่อมน้อมถ่อมตนไว้ก่อนไม่คิดว่าตัวเองรู้ไปซะทุกอย่างมันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น จบกันไปแล้วละครับและนั่นก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการฟังอาจารย์ชัชชาตินะจริงๆแล้วมีอีกหลายเรื่องเลยเนาะถ้าอยากฟังเต็มๆนะครับฟังทางย้อนหลังไลฟ์ 92 หรือว่าจะคลิปต้นทางก็ได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปทั้งคู่นะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ